ลูก ซันนี่ ซันนี่กินอาหารเก่งแล้วนะ ทุกคน นี่เดี๋ยวเราจะไป กรอกนม มีอาหารเม็ด อยู่ในนี้ แล้วก็มีวิตามินแร่ธาตุ มีสูตรขยายโครงสร้างให้กับสกาย ทุกคนวันนี้หมอเข้า บ้านวัวสาย ผมไม่อยากเห็นภาพ เห็นไหม ไดมอนด์ไปแล้วนะทุกคน ร่องรอย เหลือไว้แค่เชือกป่าน เฮ้ยไปดีแล้ว เลี้ยงสัตว์ก็มีความผูกพันนะทุกคน เห็นแต่รอยตีนและรอยขี้ มันก็จะเป็นอย่างนี้
ว่าเสียบมันขาด
เรื่อยๆ ฮะ
เสียบ ก็ยังเป็นใหม่ๆอยู่คือขาด เอาบักไดมอนด์ขึ้นรถขาด
ขึ้นง่ายหรือขึ้นยาก มันไม่เคย
มัน มันก็ไม่ได้ขึ้นยากดอกมันจังว่ามัน ดึงโตขึ้นรถเสียบขาด
เราได้เชือกใส่ให้เพื่อนมาที่นี่
เสียบเป็นดิเส้นแดงๆนี่ดอก
อ๋อ
ผูกไหม
อ๋อ
ไล่ก็คอคล้องข้อผูกไหม
โชคดีไป นะทุกคน โทรศัพท์เด้อนี่ ตาเหลียวมันอยู่ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย โทรศัพท์เนี่ย
ต้องเศร้า
อ๋อ นึกว่าอยู่ตั้งแต่เมื่อวาน เกือบเป็นอาหารบัวไปละ เนี่ยทุกคนเห็นไหม มันนี่มันยาวนะทุกคน มันไม่ได้สั้นนะ เห็นไหม อืม อันนี้คือไม่มี stand in ไม่ได้แต่ง แล้วก็แม่พลอย รอลุ้นเดี๋ยวจะย้ายคอกแม่พลอยไปอยู่ คอกไดมอนด์แทน เพราะว่าคอกแม่พลอยมันแฉะมาก เดี๋ยวค่อยอีกสักหน่อยค่อยย้ายก็ได้ตะเหลียว ให้คอกไดมอนด์มันแห้งๆก่อน มาพอมันไปอยู่ก่อน มันจะคลอดมันก็แฉะเหมือนเดิม นะทุกคน เดี๋ยวจะไป กรอก นมอาหารให้กับสกายสกายเดี๋ยวก็เดี๋ยวพา ไปปล่อยสวนแล้ว ไปปล่อยแปลงหญ้าแล้ว นะ เมื่อเช้าว่าอยู่เมื่อเช้าวัวมันร้องหากัน มันเป็นโล่งๆนะไดมอนด์หาย ขอให้ได้แต่ตัวเมียจะได้ไม่ต้องมีตัวไหนเศร้าอีก ระวังตะเหลียวระวังเขามัน
อ๋อมันก็เงือกง่ายง่าย
ก็คุ้นชินยุเราก็ไม่ประมาทไงเผื่อมันพลาดขึ้นมา ทุกคน
แล้ว
นี่ นม นมหนึ่งช้อน ตอนนี้ให้สองช้อนไปแล้ว อาหารหนึ่งช้อน
มันเหี่ยว
วิตามิน สองหาง แล้วก็ ผสมน้ำอุ่นนะทุกคนแล้วก็แช่อาหารให้มันให้มันให้มันอ่อนๆให้มันนุ่มๆเหมือนชงมาม่าก่อนเออแล้วก็ เอาไปกรอก วันละหนึ่งครั้ง แต่เหลียวอย่าลืมแม่มันนมไม่ฟู นะ ป้าย